ซุปเปอร์คาร์มีรถเบนซ์มีรถต่างๆมากมายนะครับคาดการณ์ว่าจะต้องมีเศรษฐีเกิดขึ้นอีกมากมายกว่านี้ครับ นะครับจากที่เราเดินมานะครับก่อนจะขึ้นตึกครับมีรถเบนซ์จอดเต็มไปหมดเลยพวกเราครับนี่คือผลลัพธ์ของธุรกิจดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์ที่สร้างให้คนไทยประสบความสำเร็จพวกเราครับ ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์หกสิบกว่ารายการ มีแพลตฟอร์มที่ดีพวกเราครับและจะไม่ดีที่สุดเพียงเท่านี้ เราดีที่สุดแต่สามารถดีได้กว่านี้อีกครับพวกเราครับ วันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดแต่ยังดีได้กว่านี้อีก ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เรามองดูนะครับรอบๆในอุตสาหกรรมเดียวกันธุรกิจขายตรง มีดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์ของเราพวกเราครับที่ก้าวล้ำมีแพลตฟอร์ม ที่ขยายธุรกิจเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราว มีเพียงค่ายเดียวครับ จากการ survey มาหมดแล้วมีเราที่ล้ำได้นำการขยายแอปเป็นแพลตฟอร์มอย่างนี้มาใช้กับธุรกิจ เครือข่ายธุรกิจ network แต่เรามีการพัฒนาการ มีการประยุกต์ให้เข้ายุคสมัยยุคดิจิทัลนะครับกลายเป็นธุรกิจในรูปแบบของ เอ ซี เอ็ม หลายท่านก็อาจจะงงๆคำว่า dnwplatform กับ เอ ซี เอ็ม นั้นคือมัน คืออะไร นะครับถ้าหากว่าท่านจะมองให้เข้าใจง่ายมากขึ้นให้ท่านมองภาพของรถยนต์คันหนึ่งนะครับ dnwplatform นะครับก็คือ เป็นรถที่สวยงามมองข้างนอกนะครับเป็นตัวรถที่สวยงามสีสันสวยงามเป็นซุปเปอร์คาร์ ที่สวยงามแล้ว แต่รถซุปเปอร์คาร์ที่สวยงามคันนี้จำเป็นจะต้องมีเครื่องยนต์ที่แรงครับ ต้องเป็น วี แปด หรือ วี สิบสอง ที่แรง นะครับไอ้เครื่องยนต์ตรงนี้ก็คือ เอ ซี เอ็ม นั่นเองครับ มีแพลตฟอร์มที่สุดยอดการใช้งานมี fulfillment มี automation ต่างๆมากมายครับแต่จะต้องมีการขับเคลื่อน ด้วยการตลาดด้วยว่า เอ ซี เอ็ม มัน